ตอนที่ 1449 ทลายฝ่าชั้นอวกาศ พลังอำนาจของฉือฉีลัวแผ่ขยายออกไป เทพศาสตราวิญญูชนสวรรค์อวีสามตนพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า จากหีบวิเศษของนางขยายขนาดออกไปบนแม่น้ำสวรรค์อย่างเร็วจี ในพริบตาก็เปี่ยมไปด้วยพละกำลัง เทพศาสตราวิญญูชนสวรรค์อวีเหล่านี้ บางตนก็เต็มไปด้วยหนึ่งปราณก่อนฟ้าดิน ราวกับว่าวิญญูชนสวรรค์ห้าวอบุกเข้ามาด้วยตนเอง บางตนก็เต็มไปด้วยเต๋าแห่งสำนึกรู้ ราวกับว่าพระสนมฟ้าเฉียงเข้ามาควบคุมเทพศาสตราวิญญูชนสวรรค์อวีเอง และบางตนก็มีแต่เต๋าแห่งอัคคีราวกับวิญญูชนไฮวอเป็นผู้ควบคุมเทพศาสตรา พระสนมฟ้าเฉียงยืนมั่นอยู่บนแท่นประหารเทพ เหลือบไปเห็นหัวใจก็ไหวสะท้านอย่างใหญ่หลวง ตอนที่นางแพทย์สยายเหยียนหมู่สร้างเทพศาสตราวิญญูชนสวรรค์อวีพวกนี้ นางลอบทิ้งลูกไม้ตุกติกเอาไว้มากมายไม่ว่าใครก็ตามที่ขับเคลื่อนเทพศาสตราวิญญูชนสวรรค์อวีด้วยวิชาฝึกปรือของตน ก็จะถูกนางสอดแนมไป ข้าเคยใช้ครั้งเดียวนางก็ค้นพบวิชาฝึกปรือและทักษะเทวะของข้า ปัง เมื่อสองมหาวิญญูชนสวรรค์กับสี่เทพศาสตราวิญญูชนสวรรค์อวีปะทะเข้าด้วยกัน แม่น้ำสวรรค์ก็ระเหยหายไปช่วงหนึ่งคลื่นกระแทกอันถล่มฟ้าทลายดินทำให้แม่น้ำสวรรค์ในที่ไกลๆเกิดคลื่นลูกโตที่สั่นเขย่าอย่างดุดัน ฉือฉีลัวยืนอยู่บนแม่น้ำสวรรค์ขับเคลื่อนเทพศาสตราของตนเองขบกรามกรอดในจังหวะนั้นเขาสังหรณ์ถึงอันตรายก็รีบเหินทะยานขึ้นไปกลับเห็นแสงมีดพวยพุ่งเข้ามาตัดผ่านคอของเขา ศีรษะใหญ่โตของฉือฉีลัวหมุนติ้วติ้วขึ้นไปบนท้องฟ้าชำเลืองเห็นเขตแดนสมบัติเทวปรากฏขึ้น อย่างฉับพลันฉินมู่เถียนฉู่และคนสวมหน้ากากอีกสามคนยืนอยู่ในเขตแดน หนึ่งมีดสะบั้นศีรษะ ไอ้ศัตรูหัวใจน้อย ฉือฉีลัวฉีกยิ้มด้วยโทสะแม้ว่าฉินมู่และพรรคพวกจะโพกผ้าดำปิดหน้าตา แต่เขาสามารถจดจำฉินมู่ได้ทันใดนั้นก็ควบคุมร่างกายไร้ศีรษะแบกหีบวิ่งตะบึงเข้าใส่อย่างบ้าคลั่ง หีบวิเศษอ้าเปิดอีกครั้งข้างในมีเทพศาสตราวิญญูชนสวรรค์อวีที่กำลังจะบุกออกมา แต่กลับเห็นว่ามีแสงมีดฟันลงไปตัดหีบวิเศษร่วง แสงมีดกวาดซัดและปกคลุมหีบวิเศษ ฉินมู่กำลังจะคว้าจับหีบวิเศษมา แต่พลันเห็นร่างไร้ศีรษะของฉือฉีลัวสร้างเสียงเคร้องๆและกายเนื้ออันประกอบขึ้นมาจากศิลาเทวะก็พลันแอตกออกไป ฉินมู่และพรรคพวกสะท้านใจเห็นก็แต่ว่าร่างไร้ศีรษะของฉือฉีลัวนั้นแปรเปลี่ยนเป็นศิลาเทวะที่แยกออกจากกันเป็นชิ้นส่วนเทพศาสตราอันเพลิดเพลินพิสดารและซับซ้อนอย่างเหลือเชื่อ จากนั้นพวกมันก็ประกอบเป็นเทพศาสตรายักษ์ในเสี้ยวพริบตา ฉิบหายแล้ว ฉือฉีลัวควบคุมปราสาทสวรรค์ปีตาเสกสรรใช้พลังอำนาจของปราสาทสวรรค์ปีตาเสกสรรเพื่อแปลงร่างตนเอง ในเวลาเดียวกับที่มือของฉินมู่คว้าจับไปถึงหีบวิเศษ ศีรษะของฉือฉีลัวก็ร่วงลงไปยังใจกลางของเทพศาสตราอันสลับซับซ้อนไร้ปานเปรียบนี้ เทพศาสตราเริ่มทำงานด้วยเสียงกึงกัง ชิ้นส่วนแยกจากและประกอบเข้าด้วยกันเป็นกงล้อเต๋าอย่างเดียวกับที่มีอยู่ข้างหลังศีรษะวิญญูชนสวรรค์ไฮวอ และเทพศาสตรานี้ก็ยังเหมือนกับแดนบรรพชนเต๋าอัคคี ปัง เต๋าอัคคีอันยิ่งใหญ่ไร้ประมาณกระแทกเข้ามา เพลิงไฟเผาไม่ทุกสรรพสิ่ง ทักษะเทวะและวิชาเต๋าของนายหญิงเหยียนหมู่ นับว่าประหลาดพิสดารจนเกินจะเปรียบปาน โดยแท้ ฉินมู่ต้องหักใจไปจากหีบวิเศษของฉือฉีลัว ก่อนที่ไฟเต๋าจะมาถึงตัวเขาก็สะบั้นมีดฟันชั้นอวกาศและหลบหนีไปยังชั้นอวกาศที่30 ไฟเต๋ามาถึงหลอมละลายชั้นอวกาศในทันที เจ๋อหัวหลีอุทานอย่างแตกตื่นไปหลายคำรบ กล่าวเสียงหลง วิธีการของฉือฉีลัวนี้ทำให้ข้านึกถึงเจ้าหมอนั่นซิงอ้าน เมื่อซิงอ้านฝึกวิชาฝีมือจนถึงขีดสุด เกรงว่าคงจะกลายเป็นฉือฉีลัวอีกคนหนึ่ง เถียนฉู่และลั่วอู๋ชวงไม่รู้ว่าซิงอ้านคือใคร เลยไม่ได้คิดอะไรแต่คนแล่เนื้อกลับรู้เรื่องราวตั้งแต่ต้นจนจบของซิงอ้านในใจก็คิด เจอหัวหลีผู้ถูกวิชาฝีมือของซิงอ้านและฉือฉีลัวมีความคล้ายคลึงกันจริงๆนั่น และเป็นการบรรลุเป้าหมายเดียวกันด้วยวิธีการที่แตกต่างนายหญิงเหยียนหมู่ควบคุมปราสาทสวรรค์ปีกตาเสกสรรได้รับผลประโยชน์ใหญ่โตเกินไปแล้วแต่ละเทพศาสตราวิญญูชนสวรรค์อวีก็จะถูกนางซุกซ่อนลูกไม้ตุกติกเอาไว้ฉวยโอกาสสอดแนววิชาเต๋าและทักษะเทวะของวิญญาชนสวรรค์คนอื่นๆเมื่อใดที่พวกเขาขับเคลื่อนเทพศาสตราวิญญูชนสวรรค์อวีอย่างสุดกำลังก็จะถูกนางสอดแนมข้อมูลไป ฉินมู่หันกลับไปมองเห็นก็แต่ว่าร่างกายของฉือฉีลัวกลับมาประกอบเข้าด้วยกันใหม่ไม่ช้าก็ฟื้นฟูสู่สภาพเดิมทำให้ผู้คนต้องอุทานชื่นชม แต่ในจังหวะนั้นคลื่นกระเพื่อมอันน่าสะพรึงกลัวไร้ปานเปรียบก็ระเบิดออกมา นั่นคือมีดปริศนาประหารเทพของพระสนมฟ้าเฉียงทักษะเทวะไทชูของหลางเซวียนและสี่เทพศาสตราวิญญูชนสวรรค์อวีของฉือฉีลัวเข้าปะทะกันเป็นรอบที่สอง แรงกระแทกอันรุนแรงทำให้ผู้คนระทึกใจอย่างความสยดสยอง แรงกระเพื่อมนี้ส่งมาถึงชั้นอวกาศที่30ทำให้พวกเขายืนไม่มั่น พระสนมฟ้าเฉียงเลือดอาบในร่างกายมีการโจมตีของหลางเซวียนและสองเทพศาสตราวิญญูชนสวรรค์อวิกายเนื้อถูกจู่โจมจนยับเยินกระแทกกระเด็นออกไปจากแท่นประหารเทพ แต่มีดปริศนาประหารเทพทั้งสองเล่มของนางก็สะบั้นไปยังกึ่งกลางลำตัวของเทพศาสตราวิญญูชนสวรรค์อวีช่วงชิงพลังอำนาจเต่าสวรรอคือมาได้พลานุภาพเพิ่มพูนอย่างทันควัน ปราสาทสวรรค์ข้างหลังศีรษะของเทพกษัตริย์หลางเซวียนถูกฟันผลเต๋ารู้แจ้งได้รับความเสียหายแก่นพลังเต๋าที่อยู่ในผลไม้รั่วไหลออกไปอย่างรุนแรง เทพกษัตริย์หลางเซวียอนอนบราจนเดือดดาลกลับถูกเทพศาสตราวิญญูชนสวรรค์อวีสองตนลอบโจมตีมาจากด้านหลังจนแผ่นหลังของเขาโชกไปด้วยโลหิตกระดูกแตกเส้นเอ็นฉีกในปากกระอักเลือดออกมา ส่วนฉือฉีลัวนั้นก็เพราะว่าฉินมู่ลอบโจมตีหนึ่งมีดสะบั้นศีรษะจึงทำให้ควบคุมเทพศาสตราวิญญูชนสวรรค์อวีได้ไม่คล่องแคล่วทันใดนั้นก็ถูกเทพกษัตริย์หลังเซวียนหันกลับมาและยิงดัชนีไปหนึ่งดัชนีระเบิดศีรษะของเทพศาสตราวิญญูชนสวรรค์อวีกลายเป็นวิญญูชนสวรรค์อวีหัวขาด เพราะว่าฉือฉีลัวถูกฉินมู่สะบั้นศีรษะปลิวกระเด็นไปบาดแผลเต๋ายังไม่ทันได้เยียวยาก็เลยไม่อาจทำให้หัวกับลำตัวเชื่อมต่อกันสนิทได้ดุจเดิมสามวิญญูชนสวรรค์ได้รับบาดเจ็บไปทั้งสามคนอย่างไม่คาดฝันสี่มหาเทพศาสตราก็พังไปสองอย่างเหลือเชื่อ นี่อาจจะเป็นโอกาสอันดีที่สุดที่จะทำให้สามมหาวิญญูชนสวรรค์บาดเจ็บสาหัสโอกาสทองชัดๆฉินมู่ตื่นเต้นใต้เท้าของเขาเคลื่อนขยับอยากที่จะพาทั้งสี่คนกลับเข้าสู่สนามรบ มู่เอ๋อหย่าวิญญูชนสวรรค์ฉินหย่าเจ้าลัทธิฉินหย่า คนแล่เนื้อลั่วอูชวงเถียนฉู่และเจอหัวหลีต่างก็ตะครุบไหล่ฉินมู่เอาไว้สีหน้าเคร่งเครียดลอบโจมตีฉือฉีลัวทีเดียวก็เกินพอแล้วจะไปลอบโจมตีรอบที่สองคือการแสหาที่ตายชัดๆแม้ว่าวิญญูชนสวรรค์ทั้งสามคนจะมีความไม่ลงรอยกันอยู่แต่เมื่อเผชิญหน้ากับศัตรูจะร่วมกันต่อต้านหากว่าฉินมู่สมองเลอะเลือนเพราะเห็นแก่ผลประโยชน์พาพวกเขาลงไปอีกก็จะต้องถูกสามมหาวิญญูชนสวรรค์ผนึกกำลังปลิดชีวิตพวกเขาอย่างแน่นอน ฉินมู่เองก็ฉุกคิดถึงใจความสำคัญได้ทันทีชะงักอย่างฉับพลันและในตอนนี้เองจู่ๆชั้นสวรรค์ก็สว่างไสวรังสีแสงอันกว้างใหญ่ไพศาลพวยพุ่งมาจากด้านหลังพวกเขา ทั้งห้าคนจ้องไปด้วยดวงตาเบิกกว้างนั่นคือฝ่ามือของเทพสับชีวิตแสงดาวแปรเปลี่ยนเป็นสสารประกอบขึ้นมาเป็นมือมหึมานั้น ฝ่ามือนี้ขยับไปก็ทำให้49เต๋าสวรรค์เปล่งคีตาเต๋าออกมากัมปนาทปานสายฟ้าฟังแล้วก็แช่มชื่นยินดีจนสุดจะเอื้อนเอ่ย มือของเทพสับชีวิตกวัดแกว่งลงมาด้วยเสียงปังปังทลายฝ่า35ชั้นอวกาศอย่างต่อเนื่องอัดแน่นไปด้วยเดชานุภาพสวรรค์อันยิ่งยงจู่โจมสามมหาวิญญูชนสวรรค์อย่างไม่ให้ทันตั้งตัว เมื่อฝ่ามือนี้เงื้อฟาดลงมาจากเหนือศีรษะของฉินมู่และคนอื่นๆพวกฉินมู่ก็ถึงกับมองเห็นเส้นลายบนฝ่ามือนี้ได้อย่างชัดแจ้งนั่นแตกต่างไปจากเส้นลายมือของสับชีวิตหลังฟ้าดินและเผ่าครึ่งเทพนั่นคือรอยประทับแห่งเต๋าสวรรค์ลี้ลับเปี่ยมปริศนาลึกล้ำประดุจมหาสมุทรลวดลายรอยประทับเหล่านั้นขยายใหญ่ขึ้นขึ้นและยิ่งประณีตมากขึ้นขึ้นมีรายละเอียดอันเพลิดเพลินพิสดารไม่รู้จบ บางรอยประทับก็เหมือนกับขุนเขาบ้างก็เหมือนกับดวงดาวหยกและดาราจักรบ้างก็เหมือนปักษามัจฉาและแมลงบ้างก็เหมือนปรากฏการณ์ของเทพและมารยิ่งเข้าใกล้ก็ยิ่งเห็นรายละเอียดมากขึ้น มือของเทพสับชีวิตนี้มิได้ฟาดมาที่พวกเขาแต่เฉียงข้างๆพวกเขาไปทว่าฝ่ามือบดขยี้ชั้นอวกาศไปชั้นแล้วชั้นเล่าเศษแตกหักของชั้นอวกาศแปรเปลี่ยนเป็นกระแสอวกาศโกลาหลที่พุ่งหวีดหวิวเร็วจีพลิกฉินมู่และคณะให้กระดอนขึ้นและสายโงนอเงนอ ฉินมู่ขับเคลื่อนทักษะเทวะเคลื่อนย้ายระยะไกลอย่างเร่งรีบพาพวกคนแล่เนื้อกระพริบวูบว่าไปครั้งแล้วครั้งเล่าหลบหลีกเศษชั้นอวกาศอันคมกริบไร้เปรียบปานหลบหลีกกระแสอวกาศโกลาหลอย่างยากลำบากและในที่สุดก็ตกลงมาเหยียบบนแขนของเทพสับชีวิต ทั้งห้าคนโกยแน่บอวิ่งตะบึงไปอย่างไม่คิดชีวิตพุ่งไปตามแขนของเทพสับชีวิตสู่ด้านบน พื้นผิวของแขนเทพสับชีวิตก็เพลิดเพลินพิสดารอย่างไร้ปานเปรียบราวกับว่านั่นคือรอยประทับเต๋าที่มีมาแต่กำเนิดพวกเขาวิ่งข้ามภูเขาเป็นระยะระยะและก็กระโดดข้ามดาวหยกเป็นระยะที่ในหูก็ได้ยินเสียงคีตาเต๋าอันมหัศจรรย์สะท้านสะเทือนอย่างไม่หยุดหย่อน ปัง ฝ่ามือของเทพสับชีวิตตบลงไปบนสามมหาวิญญูชนสวรรค์ เทพสับชีวิตภายใต้การควบคุมของสำนึกรู้แห่งเต๋าสวรรค์ในที่สุดก็เริ่มต้นปะทะกับวิญญูชนสวรรค์ทั้งหลายซึ่งซึ่งหน้า ตอนที่ 1450 แสนยานุภาพแข็งแกร่งที่สุด เทพสับชีวิตยังจะฉวยโอกาสนี้ลอบโจมตีด้วยหรือ เทพกษัตริย์หลางเซวียนทั้งประหลาดใจทั้งขบขันแม้ว่าเขาจะได้รับบาดเจ็บจากน้ำมือของสองมหาวิญญูชนสวรรค์แต่ล้วนเป็นบาดแผลทางกายเมื่อฝ่ามือของเทพสับชีวิตตบลงมือเขาก็ไม่จู่โจมฉือฉีลัวกับพระสนมฟ้าเฉียงอีกต่อไปวกเหาะลงมาจากท้องฟ้าและรีบเร้นกำลังฝีมือของตนให้ถึงขีดสุดอย่างเร่งด่วน ในตอนนี้เขาหันหลังให้แก่พระสนมฟ้าเฉียงและฉือฉีลัวแผ่นหลังของเขาว่างเปล่าไร้การป้องกันใดๆเขากลับเปิดเผยโออาเป็นอย่างยิ่งต่อสองมหาวิญญูชนสวรรค์ ฉือฉีลัวสะบัดมืออย่างนุ่มนวลประทับมุทราลงไปที่แผ่นหลังของเขาทันทีที่แผ่นหลังของเทพกษัตริย์หลางเซวียนถูกโจมตีเนื้อหนังอันเลอะเลือนของเขาจากฝีมือเทพศาสตราวิญญูชนสวรรค์คือวิสองตนก็สมานเข้าด้วยกันกระดูกหันกลับฟื้นฟูพลังชีวิตได้รับการเยียวยา อีกฟากหนึ่งนั้นพระสนมฟ้าเฉียงเหาะกลับไปที่แท่นประหารเทพสะบัดแขนเสื้อปัดผ่านรอยตัดบนคอของฉือฉีลัวรัศมีอาฆาตและเต๋ามีดที่ฉินมู่ทิ้งเอาไว้ในรอยตัดคอก็ถูกนางดูดกลืนไปอย่างฉับพลับกลับไปฟื้นฟูหล่อเลี้ยงมีดเทวรัศมีอาฆาตแห่งแท่นประหารเทพ ศีรษะของฉือฉีลัวลอบกลับมาตกกลับบนคอของตนเองรอยแผลสมานเข้าด้วยกันทันใดนั้นที่ด้านหลังศีรษะของนางก็มีวงแสงลอยออกไปเมื่อวงแสงนั้นลอยไปถึงเหนือศีรษะของพระสนมฟ้าเฉียงมันก็หมุนติ้วครอบลงมาจากยอดกระหม่อมจนถึงปลายเท้าของพระสนมฟ้าเฉียง กระดูกหักและเส้นเอ็นฉีกของพระสนมฟ้าเฉียงจากฝีมือของหลางเซวียนในจังหวะนี้ได้รับการเกื้อหนุนจากเต๋าแห่งวิชาเสกสรรของฉือฉีลัวกายเนื้อก็ฟื้นฟูกลับสู่สภาวะสมบูรณ์พร้อมในทันที แม้ว่าพวกเขาต่างก็จ้องจะแข่นฆ่ากันและกันหมายที่จะเชือดเนื้อเถือหนังอีกฝ่ายมาให้ได้เมื่อครู่นี้แต่ในตอนนี้กลับช่วยเยียวยารักษาซึ่งกันและกันไม่มีการระวังป้องกันจากอีกฝ่ายเลยแม้แต่น้อยลักษณะราวกับพันธมิตรที่พร้อมจะฝากชีวิตไว้ด้วยกัน นี่คือความมองตาก็รู้ใจระหว่าง10วิญญูชนสวรรค์ เมื่อปราศจากศัตรูตัวเอพวกเขาก็จะโจมตีกันและกันโดยไม่เลือกวิธีการเสาะหาหนทางปลิดชีวิตฝ่ายตรงข้ามแต่เมื่อศัตรูร่วมกันปรากฏตัวขึ้นมาพวกเขาก็จะกลายเป็นพันธมิตรบนแนวรบเดียวกันสามารถฝากชีวิตไว้ได้ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไม10วิญญูชนสวรรค์จึงอยู่ยืนยงมาตลอด1 ล้านปี สามมหาวิญญูชนสวรรค์ลงมือแทบจะพร้อมๆกันหีบสมบัติข้างหลังฉือฉีลัวอ้าเปิดออกมาเทพศาสตราวิญญูชนสวรรค์อวีกระโดดออกมาเทพศาสตราวิญญูชนสวรรค์อวีของเขาถูกทำลายไป2ตนแต่ตอนนี้มี3ตนอันครบสมบูรณ์ สามเทพศาสตราวิญญูชนสวรรค์อวีคำรามอย่างเกรี้ยวกราดครั้งแล้วครั้งเล่าร่างลอยผงาดอย่างฉับพลันกลายเป็นใหญ่โตกว่าฉือฉีลัวเทพกษัตริย์หลางเซวียนและพระสนมฟ้าเฉียงไปตั้งไม่รู้กี่เท่าแม้แต่แท่นประหารเทพแห่งสภาบรรพชนก็ดูเล็กจิ๋วไม่สลักสำคัญต่อหน้าเทพศาสตราทั้งสามตนนี้ ร่างของเทพศาสตราวิญญูชนสวรรค์อวีทั้งสามใหญ่โตมโหฬารเป็นตัวแทนของแสนยานุภาพอันแข็งแกร่งที่สุดแห่งสภาสวรรค์1 ล้านปีเป็นอาวุธที่สถานขวัญที่สุด ร่างเทพศาสตราทั้งสามสายโงนอเงนอและแปลงเป็นสามเสียนหกกรกล้ามเนื้อกำยำดุดันแขนทั้ง18งื้อขึ้นสูงได้ยินเสียงปังมาคำรบหนึ่งการโจมตีนั้นป้องกันเทพสับชีวิตเอาไว้ได้อย่างไม่คาดฝัน ในเสี้ยวพริบตาที่สกัดกั้นการโจมตีของเทพสับชีวิตได้ด้านหลังศีรษะของเทพศาสตราวิญญูชนสวรรค์อวีทั้งสามก็มีวงแสงหมุนติ้วติ้วแหวกอากาศไปภายใต้วงแสงขนาดยักษ์ฉือฉีลัวและวิญญูชนสวรรค์คนอื่นๆดูเหมือนยิ่งเล็กจิ๋วราวกับมดที่ยืนอยู่บนหัวแม่เท้าของมนุษย์ แต่ในวงแสงนั้นกลับมีปราสาทสวรรค์ 20-30 หลังผุดออกมาด้วยเสียงกึงกังประกอบขึ้นเป็นมหาสภาสวรรค์ วงแสงเหล่านี้มีสีสันแพรวพรายต่างๆนานากันไปมีทั้งเต่าอัคคีของวิญญูชนสวรรค์ไฮวอมีทั้งหนึ่งปราณก่อนฟ้าดินของวิญญูชนสวรรค์ไฮวอและมีทั้งสำนึกรู้ของพระสนมฟ้าเฉียง ฉือฉีลั่วฉวยใช้เทพศาสตราวิญญูชนสวรรค์อวีเพื่อขโมยวิชาฝึกปรือของวิญญูชนสวรรค์คนอื่นๆควบคุมเทพศาสตราทั้งสามและทันใดนั้นก็ร่ายรำวิชาลับของวิญญูชนสวรรค์ที่แตกต่างกันไปออกมาแต่กลับไม่ร่ายรำวิชาลับของตนเองนี่ทำให้พระสนมฟ้าเฉียงและเทพกษัตริย์หลางเซวียนหางตากระตุกยิบยิบ แต่ทว่าพวกเขาไม่มีเวลาสืบสาวไล่เรียงกับฉือฉีลัวในเรื่องนี้สองวิญญูชนสวรรค์หนึ่งอยู่ซ้ายหนึ่งอยู่ขวาเหินทะยานขึ้นไปกายเนื้อของเทพกษัตริย์หลางเซวียนพองขยายอย่างฉับพลันเอื้อมมือออกไปถึงชั้นสวรรค์ที่28ทักษะเทวประทับรอยสถิตบนชั้นสวรรค์ที่28เต๋าแห่งไทชูเหมือนกับแผ่นจานตัดไปยังแขนของเทพสับชีวิต ทักษะเทวะไทชูของเขาเพลิดเพลินพิสดารกว่าหนึ่งดัชนีจิตวิญญาณดั้งเดิมพลานุภาพยิ่งแข็งแกร่งเมื่อโจมตีไปแขนของเทพสับชีวิตก็ถูกตัด พระสนมฟ้าเฉียงยืนอยู่บนแท่นประหารเทพขับเคลื่อนมีดทอวรัศมีอาฆาตสองรัศมีอาฆาตดูเข้มข้นยิ่งขึ้นราวกับงูฉกมังกรทะยานเข้าไปสับฟันแขนที่ขาดหลุดออกมาของเทพสับชีวิตอย่างต่อเนื่องจนเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยขโมยเอาพลังอำนาจแห่งเต๋าสวรรค์ การร่วมมือกันของสามวิญญูชนสวรรค์เหมาะเจาะไร้ช่องโหว่ทำให้ผู้คนต้องรู้สึกอัศจรรย์ใจฉินมู่ที่กำลังวิ่งตะบึงไปตามแขนของเทพสับชีวิตเห็นเช่นนั้นแล้วก็หัวใจตกวูบแต่ก็ลอบโล่งอก หากว่าเมื่อครู่นี้ฉินมู่บุ่มบามอเข้าไปลอบโจมตีสามวิญญูชนสวรรค์เกรงว่าตอนนี้คงจะตายไปแล้ว สามวิญญูชนสวรรค์ร่วมมือกันสามารถตัดแขนของเทพสับชีวิตได้อย่างง่ายดายทำให้ทั้งห้าคนก็หัวใจตกวูบด้วยเช่นกันการผนึกกำลังของสามวิญญูชนสวรรค์เทพสับชีวิตก็ต้านทานไม่ได้เสียแล้วสงครามนี้ยังจะรอบราต่อไปได้อีกหรือ ในโลกล่าแห่งนี้มีใครกันที่สามารถต้านทานการผนึกกำลังของสามวิญญูชนสวรรค์ คราวนี้ที่มายังแดนปริศนามิได้มีเพียงสามวิญญูชนสวรรค์แต่ที่มาอย่างเปิดเผยก็มีวิญญูชนสวรรค์หงไห่วอเฉียงหลางและฉือรวมเป็นห้า ไม่มีใครรู้ว่ายังมีวิญญูชนสวรรค์ที่ซุ่มซ่อนอยู่อีกเท่าไหร่ อย่างน้อยๆก็เทวราชบรรพชนที่ยังไม่มาอันเทวราชบรรพชนจะต้องมาที่นี่อย่างแน่นอน เสียงของเทียนฉู่แห่พร่ากระดกไหสุรากรอกไอกอไม้ยมกเข้าปากเขากล่าวจักรพรรดิก่อตั้งให้พวกเรามาต้านยันเอาไว้ก่อนทว่าแม้แต่เทพสับชีวิตก็ยังต้านยันเอาไว้ไม่ได้ ในตอนนั้นเองรังสีแสงแห่งแดนปริศนาก็สาดส่องมาอย่างเจิดจ้าแสงดาวมากมายนับไม่ถ้วนทอประกายอย่างบ้าคลั่งเข้าไปรวบรวมตรงจุดที่แขนของเทพสับชีวิตขาดไป เกิดเสียงกึกก้องสถานฟ้าแขนขาดของเทพสับชีวิตงอกมาใหม่ส่วนแขนและนิ้วทั้งห้าที่ถูกก็แยกกระจายออกจากกันในทันทีเนื้อกระดูกเส้นเลือดเส้นเอ็นพลันแปรเปลี่ยนเป็น49สมบัติเต๋าสวรรค์ลอยห้อมล้อมอยู่รอบทิศของสามมหาวิญญูชนสวรรค์ นั่นคือสมบัติเต๋าสวรรค์ของกายเนื้อเทพสับชีวิต พลานุภาพพิสดารยิ่งใหญ่สมบัติวิเศษเต๋าสวรรค์ทั้งหลายเข้ามาประกอบกันเป็นหนึ่งเดียว อันถูกขับเคลื่อนไปด้วยสมบัติวิเศษบรรทัดสวรรค์แอลมัน ข้อแผ่ออกไปราวกับโดมครอบฟ้าแห่งแดนปริศนา ครอบกักลงมายังสามมหาวิญญูชนสวรรค์และสามเทพสัตราวิญญูชนสวรรค์อวีอย่างฉับพลัน เหวิ่ง รังสีแสงจาก 49 สมบัติเต๋าสวรรค์อันมีรูปลักษณ์แตกต่างกันสาดส่องไปอย่างเจิดจ้า ได้ยินก็แต่เสียงหอวงอเหวิ่งสั่นสะเทือนมาราวกับดนตรี ฟังราวกับเต๋าสวรรค์กู่ร้องตวาดมาว่า ปิดผนึก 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 ผนึกมหึมาที่ประกอบขึ้นมาจาก 49 สมบัติเต๋าสวรรค์ตราประทับลงไปบนเทพศาสตราวิญญูชน สวรรค์อวีสามตนกับฉือฉีลัวหลางเซวียนและพระสนมฟ้าเฉียงเข้าไว้ด้วยกัน ฉินมู่และคนอื่นๆหันไปมองกำลังจะโห่ร้องดีใจทันใดนั้นก็เห็นผนึกยักษ์เต๋าสวรรค์ปรากฏรอย แต่กล้าวในอึดใจถัดมาก็ปริแยก แข็งแกร่ง เจ๋อหัวหลีอดไม่ได้ที่จะอุทานเถียนฉู่ยังกรอกสุราเข้าท้องอยู่ น่องของเขาสั่นพับๆร้องออกมาด้วยเสียงอันดัง อย่ามัวแต่มองรีบมุ่งหน้าต่อไป เทพสับชีวิตสกัดกั้นพวกวายร้ายทั้งสามนี้ไว้ได้ไม่นานหรอก ผู้คนเร่งความเร็วแต่ผ่านไปหลายวันพวกเขาก็ยังวิ่งไปตามแขนของเทพสับชีวิตไปไม่ถึงบ่าของเขา ร่างกายของเทพสับชีวิตใหญ่โตมโหฬารเกินไป เรือนกายมหึมาเช่นนี้ย่อมสามารถรวบรวมพละกำลังอันไร้เทียมทานได้เป็นแน่ แต่ร่างกายที่ใหญ่เกินไปก็ย่อมมีข้อเสียเปรียบในแง่อื่น คือเคลื่อนไหวได้ยากลำบาก เทพสับชีวิตและภูตบดีมีจุดอ่อนเดียวกัน กายเนื้อใหญ่มหึมาทำให้เมื่อเขาเผชิญหน้ากับตัวตนที่มีพลังอำนาจทัดเทียมกันความเร็วการโจมตีของพวกเขาจะเชื่องช้า วิธีการจู่โจมมีไม่มาก ก็ต่อเมื่อเทพสับชีวิตสามารถหดย่อร่างกายของตนเองลงไปได้ ไม่อย่างนั้นต่อให้พลังการต่อสู้ของเทพสับชีวิตจะแข็งแกร่งขนาดไหน ก็จะถูกมดน้อยรุมแทะร่างไปหมดอยู่ดี ฉินมู่เพิ่งคิดมาถึงตรงนี้ทันใดนั้นก็รู้สึกว่าร่างกายของเทพสับชีวิตสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงลมสวรรค์พัดเป่ามาจากด้านข้างของพวกเขาทำให้ทั้งห้าคนร่างโงนอเงนอไม่หยุดยั้ง นั่นคือผลกระทบจากแขนอีกข้างของเทพสับชีวิตที่ฟาดไปโจมตีสามมหาวิญญูชนสวรรค์ ทั้งห้าคนรีบหยุดเท้าเพื่อป้องกันไม่ให้ถูกลมสวรรค์เป่าปลิวกระเด็น เมื่อลมสวรรค์หยุดลงและทั้งห้าคนก็เตรียมที่จะวิ่งต่อทันใดนั้นก็มีสายฟ้าสวรรค์ฟาดลงมา แสงฟ้าแลบก่อขึ้นมาเป็นทะเลอสุนีบาตกำปั้นหนึ่งทะลวงผ่านพวกเขาไปจากด้านใต้ ฉินมู่คนแล่เนื้อเจ๋อหัวหลีลั่วอู่ชวงและเถียนฉู่เมาไมเงยหน้าขึ้นมอง ก็เห็นฉากอันยิ่งใหญ่ตอรออาการฉากหนึ่งเห็นก็แต่ว่าบนท้องฟ้าแห่งแดนปริศนา มีแขนมากมายระดมซัดลงมาจากชั้นเมฆ ต่างก็ผนึกมาเป็นท่าฝ่ามือท่าหมัดและท่ามุทราที่แตกต่างกันไปจู่โจมใส่สี่มหาวิญญูชนสวรรค์ พลานุภาพที่อยู่ในแต่ละฝ่ามือนั้น ทั้งดุดันทั้งรวดเร็วทุกๆการโจมตี 49 เต๋าสวรรค์ก็เปล่งเสียงประสานออกมาด้วย ทุกการโจมตีของเทพสับชีวิตล้วนแต่เป็นพลานุภาพขั้นสภาสวรรค์สมบูรณ์แบบ พระสนมฟ้าเฉียงบวงสรวงสังเวยมีดปริศนาประหารเทพสองเล่มออกมา เพื่อไปต้านรับการระดมหมัดและฝ่ามือตัดแขนของเทพสับชีวิตออกไปแต่การโจมตีที่สองก็ซัดให้นางปลิวกระเด็นไปพร้อมกับแท่นประหารเทพซ้ำด้วยการโจมตีที่3 4 5ราวกับมหามรสุมอันเกรี้ยวกราด เทพกษัตริย์หลางเซวียนขับเคลื่อนพลังอำนาจของผลเต๋าเหี่ยวแห้งด้วยกำลังแรง มหาทักษะเทวะไทชูเปล่งพลานุภาพอันยิ่งใหญ่ไพศาล บทขยี้แขนและสะบั้นฝ่ามือของเทพสับชีวิตอย่างต่อเนื่อง แต่ทว่าในพริบตาถัดมาการหมุนโคจรของผลเต๋ารู้แจ้งก็ติดขัด ถูกมุทราใหญ่เต๋าสวรรค์ซัดกระเด็น เมื่อเขาลอยอยู่กลางอากาศก็มีมือใหญ่แห่งเต๋าสวรรค์ประทับมุทราลงมาบนร่างของเขาซ้ำแล้ว ซ้ำเล่าทำให้โลหิตกระอักออกมาจากปากของเขา ฉือฉีลัวรีดเร้นความสามารถควบคุมสามเทพศาสตราวิญญูชนสวรรค์ แต่ทว่าทุกๆหมัดของเทพสับชีวิตที่ซัดลงมาก็เทียบเท่ากับการโจมตีของมหาวัตถุล้ำค่าเต๋าสวรรค์ของเทพกษัตริย์หลางเซวียน ระดมลงมายังเทพกษัตริย์หลางเซวียนจนงอหัวไม่ขึ้น ต่อยจนจิตเต๋าของนางสะท้านหวั่นไหวต่อยจน ปราสาทสวรรค์ข้างหลังศีรษะเทพศาสตราวิญญูชนสวรรค์อวีพังทลาย แหลกสลายไป นี่คือมหิทธานุภาพของยอดฝีมือขั้นสภาสวรรค์สมบูรณ์แบบ แม้ว่าเทพสับชีวิตจะไม่มีขั้นวรยุทธ์ แต่ที่นี่คือแดนปริศนาเขาย่อมเป็นตัวแทนของแสนยานุภาพ อันแข็งแกร่งที่สุดในสกลโลก เทพสี่พักศักดิ์สิทธิ์สมบูรณ์แบบทั้งสี่ทิศ ไม่มีจุดอ่อนใดๆ เทียนฉู่ดื่มสุราพลางพึมพำ ฉินมู่หัวใจตกวูบเขารู้ว่าเทพสับชีวิตไม่มีทางสมบูรณ์แบบ ในจักรวาลแห่งนี้มีสถานที่อันแสงแห่งแดนปริศนาศาสตร์ส่องไปไม่ถึงนั่นคือสถานที่อันเต๋าสวรรค์ไม่สามารถย่างกรายเข้าไปได้ ในเวลานั้นเองเขาก็เห็นวิญญูชนสวรรค์หงสลัดหลุดจากการพัวพันของวิญญูชนสวรรค์เยว่และกำลังเหาะมาที่นี่